สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเมนูง่ายๆค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปทำมาม่าผัดขี้เมาหมูนะคะ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่ายมากๆ ถ้าเพื่อนๆดูเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องและกดสั่นกระดิ่งไว้เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆให้ขวัญด้วยนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ เราก็มาเตรียมวัตถุดิบที่เราจะทำผัดขี้เมานะคะ ซึ่งขาดไม่ได้นั่นก็คือเส้นมาม่าค่ะ นำมาม่าไปลวกนะคะ ไม่ต้องเอาสุกมากนะคะทุกคน เมื่อลวกมาม่าเสร็จแล้ว เราก็มาทำขั้นตอนผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปสองช้อนโต๊ะค่ะ เมื่อน้ำมันพืชเริ่มร้อนดีได้ที่แล้วนะคะ ก็ใส่กระเทียมลงไปสองช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นตามด้วยพริกแดงจินดาสับสองช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ ขวัญทานค่อนข้างจะเผ็ดนะคะ ผัดให้กระเทียมและพริกหอมดีนะคะ จากนั้นเราก็ใส่เนื้อหมูที่เราเตรียมไว้หนึ่งร้อยกรัมค่ะ ผัดให้หมูสุกดีสักเล็กน้อยนะคะ เมื่อหมูเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่พวกผักนะคะ พริกแดงจินดานะคะ ที่ซอยไว้ พริกไทยอ่อนค่ะ ตามชอบเลยค่ะ กระชายนะคะ ใส่พริกหยวกและหอมหัวใหญ่ที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปผัด ให้ผักนิ่มดีสุกดีนะคะ ไม่ต้องสุกมากก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็มาปรุงด้วยน้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ ซอสหอยนางรมขวัญก็ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ ขวัญจะใช้เครื่องปรุงแค่สามอย่างนะคะ มีน้ำตาล มีซอสหอยนางรม แล้วก็มี ซีอิ๊วขาว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ลืม นั่นก็คือซีอิ๊วหวานนะคะ ซีอิ๊วดำ ใส่ตามใจชอบเลยค่ะ ตามด้วยน้ำสต๊อกนะคะ สี่ช้อนโต๊ะ ถ้าไม่มีน้ำสต๊อกก็ใช้เป็นน้ำเปล่าก็ได้ค่ะ ต่อไปเมื่อเราผัดทุกอย่างเสร็จกลมกล่อมเข้าเครื่องดีแล้วนะคะ ก็นำมาม่าที่เราลวกเตรียมไว้แล้วใส่ลงไปหนึ่งก้อนค่ะ หรือหนึ่งห่อนั่นเอง ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ ให้เครื่องปรุง เคลือบกับเส้นมาม่าที่เรา ใส่ลงไปเมื่อกี้ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขวัญจะใส่ใบโหระพานะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนชอบเป็นใบกะเพราก็ได้ค่ะ ไม่ผิดค่ะ การทำอาหารไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ แล้วแต่เราชอบนะคะ แต่ว่าขวัญจะชอบไปทางด้านใบโหระพาซะมากกว่าถ้าเป็นผัดมาม่านะคะ มาม่าผัดขี้เมาหมูของขวัญวันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ นำไปจัดเสิร์ฟใส่จานกันได้เลยค่ะ น่าทานไหมทุกคน มาม่าขี้เมาของขวัญวันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆทุกคน ยังไงก็ขอขวัญต้องขอขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมคลิปของขวัญจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่ ทักทายพูดคุยกับขวัญเข้ามานะคะ วันนี้ขวัญต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง และกดสั่นกระดิ่งช่องไว้เพื่อติดตามเมนูใหม่ๆช่องของขวัญด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ